พี่โดนอะไร
อืม
ช้างมาทำอะไรพี่พี่ผู้ชายนะในรถ
ครับ
ambulance ที่ย้อนเล่าย้อนแบบมันใช้งวงตบผมฉะนั้นพฤติกรรมการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราจะต้องรู้ว่าสัตว์ถ้ามีความก้าวร้าวเขาใช้อย่างไรพฤติกรรมอย่างไรทำกระทำอะไรกันแล้วครับช้างไล่นกใช้อะไรไล่ช้างไล่หมูไล่หมาใช้งวงไล่เว้ยมึงออกไปเพราะงวงเป็นงู
ครับ ไม่ ไม่ใช่แบบนี้
เออเขาเขาตบออก
แบบนี้
อ่าเขาตบออก
ครับ อ๋อ
ตบออกแล้วก็เดินลุยเข้าไป
ครับ
ฉะนั้นโอเคแล้วพี่เขาโดนเขาบอกว่าน่าจะถูกนะครับนะเตะ
ครับ
นะครับนะเตะที่ท้องอันนี้พี่ผู้ชายเล่าให้ฟัง
ครับ ๆ
<coughs> โอเคงั้นเข้าใจแล้วเพราะว่าพี่ผู้ชายคนที่รับบาดเจ็บเล่าแบบนี้
ครับ
พี่ลูกสาวคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
เล่าร้อยเรียงราวเรื่องราวเรื่องเดียวกัน
อ๋อ ครับ
หนูก็เลยโดนลูกหลงไปด้วยแต่โชคดีว่าลูกหนูเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บ
อ๋อ ครับ
แต่เห็นไปทิ้งเนี่ยป้าแม่อ่าอยู่เอ่อกับช้างแล้วกองอยู่กับช้างแล้ว
อ๋อทั้งทั้งหมดนี่เป็นครอบครัวเดียวกัน
มีสองครอบครัว
มี สองครอบครัวครับ
ผู้ชายหนึ่งครอบครัว อ่าผู้ชายกับผู้หญิงคนที่ฟกช้ำดำเขียวผู้ชายอ่าคนเดียวนั่นน่ะนะหนึ่งครอบครัว
ครับ อ๋อ ครับผม
แล้วก็คุณป้าอายุเจ็ดสิบแปดแล้วก็พี่ผู้หญิงคนที่อายุห้าสิบแปด
ครับ
ห้าสิบกว่าเนี่ย
ครับ
นะครับนะนั่นนั่นครอบครัวเดียวกันอะไรประมาณนี้เราก็จะได้เห็น
อ๋อ ครับ
เออโอเคแกเล่ามาประมาณนี้ก็เลยโอเคเข้าใจแล้วครับว่าแต่ตอนนี้เราคนเลี้ยงสัตว์นะเราคนเลี้ยงช้างเราดูพฤติกรรมว่าช้างตบออก
ครับ ครับ
ทำเพื่ออะไรช้างแทงช้างเตะมีอาการอย่างไร
อืม ครับ
นะครับเขาต้องการอะไรจากเราแต่ถ้าช้างตบคนออกไปเนี่ยเออคืออย่างนี้ครับผมต้องขออนุญาตนอกเรื่องนิดหนึ่งอย่างพายราชาบุรีเราเจอเหตุการณ์หนึ่ง
เออๆ ครับ ครับ
เออผมเปิดให้คนขี่ฟรีชมฟรีลอดท้องช้างฟรีแต่ท่านทั้งหลายจะเชื่อไม่เชื่อไม่ทราบอันนี้เป็นปัญหาของท่านแต่ผมเจอกระตารู้กับตัวรู้แจ้งแทงตลอดว่าวันนี้เล่าด้วยการมีสติสัมปชัญญะทุกตลอด
อืม ครับ ครับ
มีคนมาเยอะแยะมากมายที่รอในงานกฐินเพื่อลอดท้องช้างราชาบุรีเป็นร้อยๆคน
ครับ
ก็มีก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมีผู้ชายคนหนึ่งครับเดินเข้ามาเพื่อจะลอดท้องแต่ราชาเอาขาปิดไม่ให้คนนี้เข้ายังไงก็ไม่ให้เข้า
อ๋อ
แต่ว่าพอผู้ชายถอยหลังเอาขาออก
ครับ
แต่ก็เอาคนใหม่เรื่องขออนุญาตด้วยความที่เราก็จะพยายามจะให้เขารอดให้ได้เพราะเอ๊ะ
ครับ
มันจะเริ่มเป็นแกะดำแล้ว
เออ
ครั้งที่สองเอ๊ะราชาพอผู้ชายเดินเขาปิดขาผู้ชายคนอื่นได้ไม่เป็นไรผู้หญิงคนอื่นลูกเล็กเด็กแดงวิ่งกับพี่ครับคนชุดชุดหนึ่งนี่งานกฐินนะเป็นร้อยๆนะ
ปิดอีก อ๋อ ครับ
จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยใหญ่มากปิดเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะ
นี่ปิดครั้งที่ สอง แล้ว
ที่สองจนปิดครั้งที่สามว่าพี่ครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
พี่ไปทำอะไรมา อ่าอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับอันนี้เคสหนึ่ง
ครับ
อ่าเขาก็เล่าบอกแต่ว่าผมขออนุญาตไม่เล่าออกอากาศมันก็เป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ
ครับ เออ ครับๆเออ
ครั้งที่สองนะครับลูกค้ามาซื้อวัวนะครับเราก็เห็นว่าเอ๊ะเขามาในฟาร์มเรานะครับนะเขาเป็นเขาอยากจะรู้เรื่องช้างอยากเห็นความน่ารักของพลายราชาบุรี
ครับ ครับ
อ้าว เราเป็นคนแบบนี้เอาพี่มานี่นะครับนะช้างเป็นสัตว์มงคลอันดับที่หนึ่งบนชมพูทวีปเรารอดลอดท้องช้างกันมา
อืม ครับ
ก็มีลูกชายวัยประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ปีกำลังวัยรุ่นเลยไว้ผมเซอร์เซอร์
ครับ
ไอ้หนูมาลอดท้องช้างกันลูกมานะครับนะ อ่าก็ผ่านกันไปครอบครัวนี้ทั้งพ่อแม่นะครับนะน้องสาวก็รอดกันไปมาถึงผู้ชายพี่ชายคนโตเนี่ยอายุเกือบยี่สิบเนี่ยสิบเก้า
ครับ
ยี่สิบลอดท้องอย่างไม่ให้ ราชาปิดอีกแล้วเฮ้ยไอ้นี่
ปิดอีกแล้ว
ไอ้นี่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแหละครั้งที่สอง
เออ ครับ
นะครับก็เลยถามไอ้หนู
อืม
หนูไปทำอะไรมาเขาไปเจอจังไรนะครับอันนี้เขาบอกเขาไปเจอจังไร
เออ เออ
ภาษาสุรินทร์นะครับเขาจังไรเขาว่าแม่
ครับ
เขาก็พูดต่อหน้า แม่จำได้ไหมว่าเมื่อคืนหนูบอกว่าแม่หนูเห็นเปรตเปรตมาร้องอยู่หน้าบ้านเราโหยหวนมาก
เออ
หนูหันไปเจอ
อืม
นะครับนะแล้วเช้าแม่ก็พาหนูมาเนี่ยอันนี้ก็ผมก็ยังหาคำตอบว่าเรื่องนี้ไม่ได้
ครับ
ครั้งที่สามก็เจอที่หน้าหน้าร้านหน้าคาเฟ่เลยก็ลอดกันอีกมากมากมายเต็มตะกันนะก็เจอเชื่อแล้วมีความสุขเชื่อไปเถอะครับนะแต่วันนี้ช้างถูกเขียนไว้ว่านะครับนะถูกเขียนและถูกจารึก
ครับ ครับ ครับ
บนบันทึกไว้ว่าเนี่ยมีนะครับมีเทวดาปกปักรักษาทั้งหมดยี่สิบหกพระองค์นะครับพระจันทร์พระอังคารพระพุธพระศุกร์พระเสาร์อะไรเนี่ยอยู่ทุกตรงตามตำแหน่งนะครับในทุกๆเชือกนะครับนะช้างสวยลักษณะดีนะครับแล้วก็อะไรก็เล่าว่าไปตามโคชลักษณะแต่
ครับ
มันมีคำว่าให้ทานกับสัตว์ใหญ่
ครับ
ให้ทานกับสัตว์ใหญ่ทำไงอ่ะ
อืม
ท่านท่านตัดกล้วยมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเมื่อเช้าใครมา
ครับ
เอากล้วยอ้อยมาให้ชาวบ้านพี่น้องชาวสุพรรณเอามาให้ให้เลยพี่เอาให้กันเลย
เออ เออ อ๋อ
ไม่เกี่ยวกันนะ แต่ว่าเฮ้ยพี่ ถ้าพี่ ไม่ได้มีอานิสงส์จ้างไม่ได้แบกกล้วยแบกอ้อยมาจากบ้าน นะครับ ผมเตรียมไว้ให้พี่
อืม
ผมไม่เคยเอาช้างอ้อยแต่ปีนี้มีกฎ เขียนมาให้
<coughs>
ต้องเตรียมภาชนะนะครับที่เป็นตะกร้าไม่ใช่พลาสติก
เออ
ผมก็เพิ่งได้รับปีนี้เหมือนกัน
ครับ
จะต้องให้ขายอาหารช้างนะครับนะขายได้มีอาหารที่หลากหลายสะอาด นะครับไม่ซ้ำซาก ก็จึงมีกล้วยมีขนุนมีอ้อยมีสับปะรด
อ๋อนี่เป็นเป็นกฎระเบียบที่กระทรวงมหาดไทยเขาออกมา อ๋อ ครับผม
ใครได้กำไรไปไหนอ้าวเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะ
อา
เราขายเนี่ย
ครับ
นะครับนะตะกร้านะสองตะกร้าร้อยหนึ่งนะครับสองตะกร้าหนึ่งร้อยบาทต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่มันร่ำรวยเหรอนะครับนะพอคิดเป็นเงินเสร็จแม่งตาเหลือกกันแล้วไอ้เหี้ยแม่งรวยแน่
ครับ อืม ก็น่าคิด ก็น่าคิดครับผม
อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะพาท่านผู้ชมรู้ให้ลึกและรู้ให้จริงผมก็ออกไปตลาดเนี่ยตรงตลาดดอนซื้อหนึ่ง
ครับ อา
สับปะรดหนึ่งลูกลองไปดูนะ ลูกละหนึ่งอ่าตรงนี้ตรงนี้อยู่ลูกละแปดบาทสับปะรดหนึ่งลูกแปดบาท
ครับ
แอปเปิลลูกละสิบบาทนะครับนะแอปเปิลหนึ่งลูกสับปะรดหนึ่งลูกเอ่อสิบแปดบาท
ครับ ครับ
กล้วยหวีละสิบห้าบาทมีสิบสองใบตกผลละบาทฝ่า
ครับ
เห็นไหมเอ่อสิบแปดบาท สิบแปดบาทแอปเปิลสิบบาท
ครับ
สิบแปดบาทและแล้วก็กล้วยนะครับนะสามอย่าง
ครับ
มีอ้อยนะครับนะมีกล้วยมีอ้อยแล้วก็มีขนุน ตกต้นทุนยี่สิบแปดบาท
ครับ
เหลือกำไรอยู่ยี่สิบอ่ายี่สิบสองบาท
ค่าน้ำมันรถ
พี่ผมถามว่าผมรวยมากมายเลยเหรอ
<laughs>
ยี่สิบบาทโอ้โหพี่จะเอาเป็นเอาตายมันจะเป็นอะไรกันนักหนานี่คือประชาชนคนไทยมึงอะเอาช้างไปขายกล้วยใครวะ
เออ เออ ครับผม
เฮ้ย
เออ
ผมไม่ได้ร่ำรวยกันเรื่องของพวกนี้เลยนะ
เออ
แล้วผมก็เอ้ยมาปีเนี้ยเขาเขาให้เราขายได้
ครับ อืม
ถามว่าพี่ครับ พี่สงสารผมเถอะ
เออ
ผมไม่ไม่รู้นะเอานี้ผมขอพูดแทนคนชนชาวช้าง
ครับ
ที่เขาต้องขาย พี่ดูชูรสดิห่อเท่าไหร่แล้ว
ครับ
เราพูดกันมาตั้งแต่น้ำมันลิตรดีเซลลิตรละเจ็ดบาท
ครับ
นี่สามสิบกว่าบาทแล้ว
ครับ
จะเติมน้ำมันไปตัดหญ้า
เออ
แหมพี่เติมร้อยเดียวพี่กล้าไปไหมล่ะ
ครับ
โถพูดกันโอ้โหสนุกขนองฟองน้ำลายกันมากเลย
ครับ
มันต้องได้เงินเองมาดูต้นทุนกันดิวันนี้ ทานสับปะรดทานแอปเปิ้ล
<laughs>
น้อยก็ไม่ได้แพง
เออ
อีกคนอีกคนที่บอกแพงอีหาพวกนี้ไม่ค่อยซื้อ
เออ เออ
เออไม่ค่อยซื้อคอมเมนต์อย่างเดียวแพงแต่ไม่ซื้อไม่ช่วยหรอกอ่า
เออ เออ เออ
อะไรมาเกินไปไหมนะครับนะแต่ว่าวิจารณญาณคนใดใครพิมพ์แบบไหนก็จึงได้บอกว่าชาติตระกูลและพงเผ่าพันธุ์และสิ่งที่เขาโตมาในพฤติกรรมครอบครัวเขาเป็นแบบนั้น
ครับ ครับ
ฉะนั้นเจ็บปวดมากถ้าผมจะตอบท่านทั้งหลายแบบนี้
ครับ
ฉะนั้นเราจะอยู่ร่วมกันยังไงถ้าพี่มีจิตใจเมตตาซื้อให้ขาดไปเลยถ้าพี่อยากจะซื้อ
เออ เออ
ก็เป็นทานเป็นสิทธิ์ของท่าน
ครับ
แต่ว่าอยู่ๆพี่มาเฮ้ย กูยืมกล้วยมึงให้ช้างมึงได้ไหมล่ะ
เออ
ก็ได้
ครับ
แต่สำหรับผมไม่มีปัญหาแต่คนอื่นไม่รู้เขาจะตอบท่านยังไงนะครับถ้าท่านทั้งหลายมีจิตใจเมตตาที่จะให้ทานกับสัตว์ใหญ่แต่ว่านี่ไม่ได้เตรียมผลหมากรากไม้
ครับ ครับ
เขามีเตรียมไว้ให้ซื้อให้ขาดตัดสินบนกันไปอ้าวคราวนี้ ของที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ครับ
จะน้อมถวาย
เออ
เพื่อนะครับความสุขเพื่อประโยชน์
ครับ เออ
แล้วก็อธิษฐานไป
ครับ
งั้นเธอทั้งหลายไปซื้อสังฆทานไปไงล่ะเปิดมากล่องเบลเลอร์ น้ำขิงนิดนึง
ครับ
ท่านทั้งหลายมีความสุขมากกับสังฆทานสามร้อย
เออ
แต่ดูในของในสังฆทานอาจจะอยู่ประมาณสักร้อย
เออ
หรือไม่ถึงร้อย
ครับ
เห็นไหมแหมพอซื้อเจอของกล้วยต้องใส่ให้ปูด
ครับผม
เขาบอกว่านี่แหละความเป็นมนุษย์ก็ถึงบอกว่านะครับท่านทั้งหลายมีความคิดอย่างไรกับเรื่องของพวกนี้
อ๋อ ครับ
แต่วันนี้อย่างน้อยๆนะคนเลี้ยงช้างเขายอมเป็นทาสซึ่งกันและกันเขาปวารณาไปแล้วหมดแล้วนะครับอย่างผมยังโชคดีผมยังมีลูกน้องหลายคนราชานิสัยดีใครๆก็เลี้ยงเขาได้นะครับลูกเล็กเด็กแดงใครจะขี่ใครจะอะไรก็ตามใจเขาไม่เคยกวีเขาว่า
ครับ อ๋อครับผม
นี่ไม่ใช่มาพูดกันส่งเดช
ครับ
นะครับนะนี่ไม่ใช่ว่าท่านทั้งหลายเห็นว่าช้างเด็กก็พูดกันได้ เราเคยเจอนะครับเหตุการณ์ที่เราไม่มีความรู้แล้วก็เราไม่รู้จักกับลายราชาบุรี
ครับ ครับ
จึงยกบรรทัดฐานตัวนี้มาเล่าให้ฟังว่ามีเหตุการณ์ว่าเราซื้อราชาบุรีมาที่บ้านได้เจ็ดวัน
ครับ
วานแม่เขาป่วยเขาขอกลับบ้านอ้วนเนี่ยครับจากอยู่ชัยภูมิ
ครับ
เขาขอกลับบ้าน แต่เราก็ด้วยความเป็นวัยรุ่นน่ะฉกาจเก๋าแหละ
ครับ
ก็เพิ่งจะสอนได้เจ็ดวันว่าพี่อาร์มเอางี้นะพี่อาร์มจะเรียกช้างมาพี่อาร์มตะขอวางที่หูแล้วก็ดึงมันมาจะอาบน้ำอาบท่า พอดีนะครับในฟาร์มวัวนะวันนั้นช่วงนั้นหน้าฝนก็เลยเอารถนะครับดับเพลิง
ครับ ครับ
นะครับนะมาล้างคอกวัว ก็เลยขอน้ำนะครับพอใช้ตอนนี้ล้างไปแล้วหนึ่งคันนะครับก็เราก็พาราชามานะครับเพราะว่าเห็นน้ำมันเยอะน้ำมันแรงเอาเอาจากหลังบ้านมาหน้าบ้าน
ครับ ครับ
เออพี่อาร์มไอ้ควานไอ้อ้วนก็สอนว่าพี่อาร์มถ้ายกตะขออยู่อย่างนี้นะยกตะขอถือไว้อย่างนี้นะแล้วก็สั่งให้ราชามันหมุนมันก็จะหมุนนะพี่อาร์มนะอ่าโอ